สวัสดีทุกท่านนะด้านหลังของผมคืออิมพีเรียลเก่า อิมเก่าเลยก่อนที่มันได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเขามาตั้งที่ใหม่นั่นเองแต่วันนี้ผมไม่ได้มา present อิมเก่า ผมจะพาท่านมาดูตำนานร้านเด็ดพี่ปูเราแนะนำมานะอันนี้อยู่ตรงสะพานลอยพอดีตรงหน้าห้างทองเยาวราชสำโรง ของเด็ดของดีอะไรเดี๋ยวมูฟตามมาชแวบ เห็นไรเปล่าสวัสดีพี่ตุ่นสวัสดีลุงกุหลาบ
จ้า ค่ะ
เนื้อทอดสำโรง ตัวนี้เทพจริงนะเจ้าตำรับวันอาทิตย์หยุดใครจะมาก็ได้นะวันอาทิตย์แต่เขาปิดโทร 087 064 4616 02 384 0623แล้วเรามาหาพี่ตุ่นก่อนดีกว่าพี่ตุ่น
ค่ะ
ใครปกติลุงมาชื่อลุงกุหลาบ
ค่ะ
แต่คนทั่วไปจะเรียกลุงว่าอะไรครับ
ลุงเนื้อทอดเนี่ย
ลุงเนื้อทอดอันนี้เจ้าเด็ดจริงๆนะครับแล้วไม่ต้องกลัวอยู่ติดกับตู้ ATM กสิกร พี่ตุ่นร้านปกติของเราเปิดปิดกี่โมง
เปิด 11 โมงครึ่งค่ะ
จนถึงกี่โมงพี่
ถึง 15 โมงเย็น
เอ้าอย่างนี้เลิกงานมาแล้วก็แวะซื้อได้เหมือนกัน
ค่ะ
เรามีอะไรบ้างเอ่ยที่ร้าน
ที่ร้านมีแต่เนื้อทอดกับหมูทอดอ่ะ
เนื้อทอดกับหมูทอด ใครไม่มีเงินสดไม่ใช่ปัญหาสามารถสแกน QR code Mobile Banking ได้เดี๋ยวนี้ลุงเราสุดยอดจริงๆหาเจอง่ายมากอยู่หน้าห้างทองเยาวราชสำโรง
ค่ะ
เป็นยังไงล่ะนี่แชวบปกติเรามีเนื้อทอดแล้วไอ้นั่นอะไรดำๆอ่ะครับ
ตับค่ะตับ
อ๋อตับก็มีเหมือนกันหรือจะเอาเป็นมันอะไรก็ได้
ค่ะตับ ค่ะมี
ไม่ต้องน้ำลายไหลสายเนื้อห้ามพลาดนะขอบคุณพี่ปูที่แนะนำมาปกติเราขายเป็นขีดเป็นโลอะไรก็ได้
จ้าขายเป็นขีดจะเป็นโล
อ๋อ แต่ผมได้ข่าวหมดทุกวันเดี๋ยวก็หมดแล้ว
จ้าค่ะ11
วันหนึ่งเขาไม่ได้ขายแค่นี้นะเหลือแค่นี้แล้วนั่นเอง
ค่ะค่ะ
อ่ะไหนๆมาแล้วพี่ตุ่นลุง กินผมจะกินที่ร้านเลย
ได้ลง
เอาชิ้นไหนดีเอาชิ้นที่ผมคิดว่าอร่อยน้อยสุด เอาชิ้นมึงผมจะหยิบกินตรงนี้เลยลุง ขออนุญาตนะครับพี่ตุ่น
อ่ะ
เราได้รับการอนุญาตจากพี่ตุ่นกับลุงกุหลาบแล้วนะไม่ใช่อยู่ดีมาแหกปากเขาตบหัวทิ่มนะบอยครับ ปกติเราก็จะเจอพี่ตุ่นประจำการอยู่ตรงนี้
อ่ะ ค่ะ
นะเป็นผู้ช่วยลุงอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชงแวบกินเนื้อต้องติดมัน
ติดมา
เดี๋ยวผมกินเลยลุงขออนุญาตถอดแมสนะครับใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูด้วย <laughs> Chanaveee บุกจากพระประแดงมาเพื่อมากินร้านนี้ ผมบอกไว้ก่อนสุดยอดขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตใช้มือนะเพราะผมตะกะเขารู้ทั้งบาง
จ้ะ
นี่ ดู
มีข้าวเหนียวด้วย
มีข้าวเหนียวด้วยปกติข้าวเหนียวขายเท่าไหร่พี่ตุล
5 บาทห่อ5 บาทข้าวเหนียวห่อ
5 บาทยังมีอยู่อีกเหรอ
มีค่ะมีร้านลุงร้านเดียว
อ๋อ ใครจะเรียกลุงกุหลาบหรือลุงเนื้อทอดก็ได้นะแต่เขาเรียกว่าลุงเนื้อทอดขออนุญาตหยิบชิ้นนี้ ผมกินจ่ายตังค์นะผมจะมาจับผิดร้านลุง นี่ ติดมันเชื่อผมอันนี้เราจะทำวันต่อวันใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่
เราอ่ะ
ไม่มีค้าง
โอ้ยหอม
40 ปีแล้ว
40 ปีเอานะ กิน กับร้านเนื้อทอดสำโรงของลุงเนื้อทอด หอม
มีข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวอยู่ในกล่อง
หอม
40 ปี
คือปีนี้ผม44แล้ว
ยังไม่เกิด
คือผมเพิ่งจะเกิดมา4 ปีคุณลุงตำนานนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็จะหมดแล้ว
ข้าวเหนียวจะหมดแล้วอุ้ย5 บาทก็ห่อใหญ่นะ
5 บาท
ห่อใหญ่อยู่นะ
มีร้านลุงร้านเดียว
ขอกินได้ไหมลุงผมตะกะ
ได้เราเลยตามอนุญาตเลย
FC ตามผมนะครับในกลุ่มภาพเก่าเมืองพระประแดงภาพเก่าเมืองปู่เจ้าภาพเก่าเมืองพระสมุทร ใครที่เคยกินร้านลุงแล้วขอหัวใจหนึ่งดวงคอมเมนต์ว่าเป็นยังไง ขอบคุณพี่ปูมากนะผมเชื่อแล้ว มันมีกลิ่นเนื้อ
แล้วไม่คาว
ปกติถ้าได้กิน
คนจีนก็เจิญทานได้หมดเขาไม่คาว
ที่บ้านผมคนจีนเขาไม่กินเนื้อแต่ผมกินอยู่คนเดียว <laughs> อุ้ยหมูจิ้มหมูได้ไหม
ได้ค่ะชิมเลยค่ะ
พี่ เอ๋ผมหน่อยเลยขอชิ้นเล็กๆแต่เนื้อหอมมากลุง
เมื่อวานที่ขายดีมากมาก็โอ้โหคน
หอม
คนสิ
เยอะเลย
หมูนี่เราขายมานานยังครับลุง
ก็เนี่ยพร้อมกัน
เขาขายพร้อมกันใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ เมื่อก่อนจะมี
นี่มันหมดแล้วธรรมดามเยอะ พอมันเย็นแล้ว
อันนี้ปรุงรสแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะผักของแล้ว
อร่อยนะ แต่ชอบเนื้อมากกว่า
ใช่
เนื้อเนี่ยตัวเด็ด
เนื้ออร่อยกว่า
ฮ่า
ปัจจุบันเนี่ยเราขายเท่าไหร่ลุง
65
65เองเหรอ ไม่คิดจะขึ้นแล้วเหรอ
ขายถูก ไม่
ปกติเนื้อมันแพงนะลุง
ช่วยไม่ช่วยเหลือ ตอนโควิดหน่อย
แล้วผมจะบอกท่านนิดนึงนะเดี๋ยวผมเคี้ยวก่อน ไม่แข็ง หมูนี่นุ่มๆกินสบายๆเลย
ได้
อร่อยอ่ะ
นี่มันหมดแล้วไงมันเย็นต้องมาตอน นี่ครับ
ลุงเนื้อทอดบอกว่าวันหนึ่งไม่ได้ไปขายแค่นี้นะ หมดแล้วเหลือแค่นี้
ก็จะ อ่า
และที่สำคัญ เรื่องน้ำหนักไม่ต้องกลัวเพราะเราเป็นเครื่องชั่งดิจิตอล
เนี่ย ดิจิตอล
บางคนเป็นเข็มเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดได้แต่ดูลุง เครื่องชั่งดิจิตอลนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีพลาดแม้แต่กำแม้แต่ขีดแน่นอน
ลูกค้า
นะฮะเฮ้ยลูกค้ามาเห็นปะ <laughs>
ครึ่งโล
แวะจอด
ติดมัน
อะไร
เนี่ยเดี๋ยวทำให้เขาเลยก็ได้ครับนี่ไม่ใช่หน้ามานะผมไม่มี
จอด
เอาอะไร
ปัญญาจ้างนะ
ตับ
สุดยอด
จ้าจ้า
ลูกค้าลุงประจำ
ลูกค้าประจำเลยใช่ไหมลุง อันนี้เขาสั่งอะไรครับ
เนื้อครึ่งโลติดมัน
เนื้อครึ่งโลติดมันจัดเลยลุง
ผสมตับหน่อย
เราผสมตับหน่อย อันนี้ลูกค้าประจำใช่ไหมพี่ตุ่น
จ้าลูกค้าประจำ
เพราะอันนี้เราจอดชั่วคราวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตุ่นก็ไปรับออเดอร์ใช่ไหม
ไม่ได้ จ้า
อ๋อ สุดยอด
แบงค์พัน
แต่ไม่ต้องกลัวเรื่องเงินสดไม่มีนะครับอยู่ติดกับตู้ ATM เพราะฉะนั้นหมดปัญหาหรือใครไม่มีเงินสดก็สแกน QR code Mobile Banking ได้ โอ้โหลุงยังอันนี้แถมเลยใช่ไหมเนี่ย
แถมแล้ว
แต่เขาประจำ
คือมันไม่ได้ไปไง
ไม่ไป
เมื่อกี้เกิน
แถม
โอ้ลุงนี่โคตรใจดีเลยลุง เอาละเดี๋ยวดูกระบวนการลุงนะครับปั๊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 บ อันนี้ถ้าลูกค้าสั่งขอตับนิดนึงแล้วก็ขอเนื้อติดมัน
จ้า จ้า
แต่กินเนื้อต้องติดมัน สายเนื้อจะรู้อยู่แล้ว ปั๊บ ลุงชำนาญมากเลยลุง
แบงค์ย่อยไม่มี แต่แบงค์พัน ตอน
อร่อยไม่อร่อยก็โน่นละเห็นไหมลูกค้าประจำอันนี้คือจริงๆนะผมไม่มีปัญญาจ้างเขานะ
ไม่มีแบงค์
ไม่มีนี่ประจำ
ปั๊บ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 
ดาราอะไรมาหมดน่ะ
วันนั้นพวกไทยทำละครเขาก็มาซื้อ
ไปทำนี่จะมาซื้อประจำที4-5 โล
คือไม่ต้องกลัวของเราหมดทุกวันเพราะฉะนั้นท่านจะได้กินของใหม่ๆสดๆแน่นอน
หมดทุกวัน
จะหมดนี้กี่บาทพี่ตุ่น
325
โอ้โหถุงมันเริ่มเนื้อ
จ้ะ เขาเรียนไม่มีแบงค์
ฟ้าไปเรียบร้อย ให้พี่ตุ่น ทอนเงินก่อนเดี๋ยวเราจบรายการตรงนี้เลย
ฮะข้าวเหนียวสองห่อ
แต่เนื้อเราหอม
เอาเดี๋ยวมาให้
มันเป็นเอกลักษณ์จริงๆ
เดี๋ยวหนูเอาให้
บางคนบอกอย่าติดมันเลยไม่ดีแต่ผมบอกเลยสายเนื้อต้องกินติดมัน
ฮะ ข้าวเหนียวสอง
อ๋อ
นี่ไงกินแน่ก่อน
มาแล้วเรียบร้อย
อนุญาต
เหนียว
อ๋อข้าวเหนียวด้วย เห็นไหมเรียบร้อยหนึ่งมื้อ
อุ้ย เอ้ย
มาเดี๋ยวเราจบรายการตรงนี้เลยครับมา พี่ตุลคือลุงเนื้อย่างพูดไม่ค่อยเก่งอ่ะพี่ตุลฝากร้านเนื้อทอดสำโรงแล้วหน่อย
ฝากร้านเนื้อทอดสำโรงสูตรโบราณของลุงกุหลาบด้วยนะคะ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด 11:30 ถึง 5 โมงเย็นค่ะ
11:30 ถึง 5 โมงเย็นนะครับมีวันหยุดไหมครับ
มีวันหยุดอาทิตย์1วันค่ะ
หยุดวันอาทิตย์1วันไว้พักผ่อนนะครับและนี่คือตำนานอีกร้านหนึ่งของสำโรงอย่าพลาดกับสายเนื้อทอด CHANAVEE ชิมแล้วโคตรอร่อย ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ลุงเนื้อทอดลุงกระลาบแล้วก็พี่ตุ่นมากๆเลยครับที่อนุญาตให้เราถ่ายทำรายการร้านนี้
ค่ะ ค่ะ
หาเจอง่ายมาก อยู่ใต้สะพานลอยตรงห้างทองเยาวราชสำโรงเลยนะครับ ถ้าท่านเลยไปถึงสะพานลอยอิมเลยแล้ววนกลับมาแล้วท่านจะไม่พลาดความอร่อยจากที่นี่นั่นเองขอบคุณอีกครั้งครับ
สวัสดีสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปผมจบอยู่ที่ร้าน
ลุงกุหลาบเนื้อทอดสูตรโบราณค่ะ
ที่ตรงข้ามกับอิมสำโรงเก่านั่นเองถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
ลุงแต่โคตรอร่อย
เลย
อันนี้พูดจริงๆติดมัน
เอา เอาใจไปนั่นไปหน่อยไม่จะเลี้ยง
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ไม่
ยังไม่จบรายการแป๊บนึงครับยังไม่จบแป๊บนึงครับ เห็นอย่างนี้นะ โคตรฟิน หาเจอง่ายอยู่ตรงห้างทองเยาวราชสำโรงพอดี
ค่ะค่ะน่ารัก
สุดยอดใต้สะพานลอยเลยตรงข้ามอิมเก่า